บ่ได้เป็นคน
ครับพี่น้องมื้อนี้พ่อเตรียมพามาติดตามเลขแม่นั่นได้อครับเด้อ
บ่ได้ตั้งกล้องแล้วบ่ได้เว้าเด้นี่
เลขเพิ่นเข้าได้อพี่น้องเด้อ
คือ คือว่าเลขอะเนาะ ปล่อยไป เที่ยวแรกเที่ยวแรก จุดธูปได้เห็นบ่ เก้าศูนย์ศูนย์ ที่แม่เว้าเนาะ ที่ว่าจุดได้เก้าศูนย์ศูนย์บ่ แล้วพอมื้อ
โอ้ยพูดไปเด้อแม่คือว่ามา
อายุอายุ อายุ
เลขเข้า
ถอยออกมาอีกหน่อยเหยียบหัว
โอ้นั่งแล้วเด้อบ่ได้ปูสาด
เออ
เอาบ่เป็น
ให้
บ่เป็นหยังครับ
หยังบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
บัดทีนี้
เอออยู่หั่นล่ะลูก
เที่ยวที่สองก็เลยว่าโอ้ย
ถูดีๆถูเรือนให้เพิ่นเหลี่ยม
ถูรถ
กิ่งมาคุณกิ่งมา
เพราะว่าขึ้นมาแต่ไปแต่เจ็ดโมงเช้าเราก็มา
อืม
บัดนี้เที่ยวที่สองมา มาพ้อกันกับเพิ่นนี่แม่นบ่
ครับ
ครับ
ก็เลยว่า อัน แกมาบาเลขลาว
อืม
ผมมาบาเลขลาวเด้แม่ว่าซั่นว่า
ครับ
มันสิไปบาหยังเลขลาวยาก ซื้อเลขใหญ่หั้นน่ะสามเจ็ดเจ็ดหั้นเลยว่าจั่งซี้
อืม
โอ้งวดงวดที่เราเว้าคุยกันว่าเข้าสามตัวเนาะ
แม่น แม่น นั่นล่ะ
เอางวดนี้เป็นตาแตกสามตัวอีกบ่แม่
บัดนี้เที่ยวที่สองมา
เอาฟังคุณแม่บรรยายไปก่อน
ก็เลยมา
ครับ
พี่น้อง
ก็เลยมาจุดธูปได้แม่นบ่
ผมเรียนรู้
จุดธูปได้ สี่ห้าสี่ เลขมันเลยเข้าห้าสี่
อัดเอาโลดจั่งค่อยบรรยาย
เออเขาเขาล่างเนาะหมดแล้วเนาะ
แม่น
โอ้เสียผมเสียดายคักเลขงวดที่แม่อั่นเขียนให้ผม ผมป๊าดบาดเลขออกผมคิดพ้อหน้าแม่เลย
บัดนี้ คนก็มาวัดหลายมื้อมื้อที่โตมา
ครับ ครับ
แม่ก็เลยว่า ซุเจ้าบ่ต้องไปหาขอยากดอกนำปู่ก็บ่ต้องไปขอ
อืม
มาเอาอยู่นำข้อยนี่เลข
ครับ
สามเจ็ดเจ็ดที่ข้อยจุดธูปได้
อืม
ว่าจั่งซี้ ไปซื้อเลยมีไร่ขายไร่มีนาขายนาซื้อ บอกจั่งซี้เลยเดะบอกเขาเจ้าเที่ยวที่สองคือกัน
อืม
ถือแต่ผู้บ่ซื้อ
อืม
บ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อเที่ยวที่สองนะ
ครับ
ครับ
บาดนี้งวดที่สาม คนซื้อหลายหลายผู้ใดก็ซื้อผู้ใดก็ซื้อแม่นบ่ บัดนี้ ข้อยก็เลยว่าเลขมันก็บ่ออก อืม ว่ามันบ่ออกดอกเลขเพราะว่าคนซื้อหลาย
อืม
แต่ว่าธูปแตกคือกันเดะ
ส่วนมากคันคนเห่อคักเพิ่นบ่ออกเนาะแม่เนาะ
แม่น
แต่ว่างวดนี้ย่องมาเลยเดะงวดนี้
แต่ว่า
ย่องหลอยมาเลยเดะนี่
เลขงวดนี้ คือสิวิ่ง ห้าตัวเดียว
โอ้ วิ่งห้าบ่แม่
คือสิตั้งกล้องแล้วเบิ่งทรง
ครับตั้งแล้วแม่
ตั้ง
ตั้งแล้ว
เอาเลย
แล้วเด้
ตั้งแล้วแม่
ครับเอา
บัดนี้
อืม
เด็ดๆโลดแม่
วิ่งงวดนี้วิ่งห้า
เอาเลย ครับวิ่งหาเนาะเป็นบ
วิ่งห้ารองเจ็ด
วิ่งห้ารองเจ็ดติแม่
โอ้วิ่งหาร่องเจ็ด
เลขล่างบ่เลขบน คือบนล่างเลย
วิ่งห้ารองเจ็ด
ครับ อ๋อเขียนเขียนให้ดี
ลองบรรยายไปโลดแม่เขียน
บาดนี้พอดีวิ่งหารองเจ็ดเนาะ
ครับ
บาดที่นี่เลขธูป เลขธูปแตกเด้งวดนี้
ครับ
สี่ห้าศูนย์เลขธูปแตก
โอ้สี่ห้าศูนย์
สี่ห้า
เลขธูปแตกเด้นี่สี่ห้า
เลขธูป
ครับ
ศูนย์
ธูปนี่แตกแตกออกได้บ่แม่ธูป
เบิ่งบ่ ธูปเบิ่งบ่ธูปแตก
เบิ่งอยู่ครับเบิ่งอยู่
เบิ่งอยู่ครับ
คือเขาใส่บ่แลมแน่นอนบัดนี้เนาะ
มันฟันหาคือกัน
สี่ห้า สี่ห้าศูนย์เนาะ
เลขวิ่งตัวใดก็แม่
วิ่งห้ารองเจ็ด
ห้า
วิ่งห้ารองเจ็ด
เด่นห้ารองเจ็ด
อืม
เด่นห้ารองเจ็ดงวดนี้นะ
ครับ
บัดที่นี่วิ่งหารองเจ็ด
ครับ
ห้านี่ห้าศูนย์ห้าศูนย์เด้อ
เน้นๆเลยบ่แม่
ตัวเด่นมาครับ
สี่ห้าศูนย์เนี่ย
ครับ
เลข แต่ว่าห้าศูนย์นี่คือ เป็น ตัวเน้น
ตัวเน้นเลยบ่
แม่น
ครับ
สี่ห้าศูนย์เป็นตัวเน้น
ครับ
แต่บ่รู้ว่าสิออกบ่เนาะแต่ว่า
ครับ
ครับครับแนวทางเนาะ
เอาเป็นแนวทางแม่เป็นแนวทางครับถ้ามันโชคมันหมานก็สิเพื่อให้พี่น้องเรา
เป็นแนวทาง เป็นแนวทาง
ได้เป็นถือว่าเป็น
อ่า
จุดแรกงวดแรกเลยหม้องใหม่
นี่เลขธูป
ถูกแตกแล้ว ถูกคือยังถูกมันแตก
โอ้สี่ห้าศูนย์เลขธูปอ่ะ
สี่ห้าศูนย์
เดี๋ยว
โอ้แตกเครื่องลงเลยตัวนี้
คือยังถูกแตก
เลขธูปแตกคาเครื่องเลยตัวน่ะ
เนี่ย ตัวนี้คือ
อืมให้ข้อยเบิ่งนำแหน่
อืมเอาเอาบาดนี้เครื่องบาดนี้
เออ
สี่ห้าศูนย์
ป๊าดโธ่
ธูปแตกคาเครื่องเลยดิ
ให้แม่เอาลงมาทางนี้นำนะครับ
สี่ห้าศูนย์
เอ้า
อืมสี่ศูนย์ห้าศูนย์
เลขศูนย์คือเลขหกอยู่ทางใต้คือคือเป็นซั้น
บ่แม่นมันแตกธูปแตกธูปแตก
ติ
ธูปแตกมากคือ
เอาลงต่ำแม่มันสะสะครับโอ้นี่พี่น้อง
เลขธูป
เอฟ ซี เลขสี่อยู่เทิงๆเลขห้าอยู่กลางๆเลขศูนย์อยู่ข้างล่าง เอา แคปหน้าจอไว้เบิ่งนำพี่น้อง
ว่า เบิ่งอย่างหนึ่งคือคือเลขหกเนาะ
แม่นครับผมเบิ่งก็คือเลขหก
อืม
ธูปมันแตก ธูปมันเป็นฟองมันแตก บ่ได้เป็นเลขหกเลขหยังเพราะว่ามันเป็นสี่ห้า
โอ้แต่ว่าแปลกเด้อแม่ผมเบิ่งจั่งใดก็เป็นเลขหกเด้แม่ ตัวทางใต้
อืม
อันนี้คือ
คือเราสิ
มันเป็นสี่ห้าศูนย์
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี
ครับ
สี่ห้าศูนย์ห่วย
อืม
แม่น
คือสี่ห้าหกคือสี่ห้า
ยังว่า
มันเป็นธูปแตก
โอ
อืม
ธูป้มันแตก
เดี๋ยวจั่งค่อยเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
อืม
บาดที่นี่
เอา เว้าตามแม่เพิ่นว่านั่นล่ะแม่พี่น้องสี่ห้าศูนย์
มันเป็นสี่ห้าศูนย์บักคักๆเด้อ
อืม
ครับ
ครับ
สี่ห้าศูนย์
โอ
ตร้งตรง
ธูปมันแตกซื่อๆ
ธูปแตกธูปแตก
โอ้พี่น้องไอ้ที่มันเป็นรอย
อืม ห้อยห้อยธูปเนาะ
ห้อยธูปแตกเด้อพี่น้องที่เป็นรอยนี่เด้อ
ธูปแตกธูปแตก
เออ
ครับสี่ห้าศูนย์
คือซองสอดเลยเดะ
ครับโอ
ครับโอ้้
อืม
ซองซ้อนกับซองทะลุอันเดียวกัน
แม่นแม่นซอง
เพราะว่า
เด้อพี่น้อง
<laughs>
คุณแม่เลาเลาเป็นคนวัดคนวานะครับพี่น้องเอฟ
อืม
ซี ก็เลย
บัดทีนี้บัดทีนี้สิให้
แนวทางมักจะ
สิให้เบิ่งตัวที่
แม่นจะปังนำ
บัดนี้รองเจ็ดบ่
ครับ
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 รองเจ็ดก็คือจั่งคันว่ารองเจ็ดก็บ่แม่นเด้อจะเป็นเจ็ดห้าศูนย์คือเก่า
โอ้ เป็นเจ็ดห้า
โอ้เจ็ด
อืม
ศูนย์คือเก่าติแม่
ห้าศูนย์คือเก่า
แม่นเป็นเจ็ดห้าศูนย์คือเก่า
อาเอาเอาไปนำกัน
เอาเลขสามตัวเพิ่มเติมอีกไปโลดเนาะ
เออเจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์คือเก่า
ครับ
อืม
แต่ว่าเลขห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์นี่แต่ว่าเจ็ดห้าศูนย์นี่ให้ตัดสามตัว
ให้ตัดสามตัวแม่นบ่แม่
แม่น
ก็คือ
ให้ว่าซอยเอา
ก็
ซอยเอา
อืม
ก็แค่ได้ก็แค่ซอยแค่สองตัว
ครับ
ซอยแค่สองตัวคือว่าห้าเจ็ด
ครับ
ห้าศูนย์
ห้าเจ็ดแล้วก็อิหยังอีกอะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์บ่
เจ็ดศูนย์แค่นั้น
ครับ เพราะว่าห้าศูนย์เราเราซอยตัวเนาะรอบแรกแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่นมันเป็น
เออ
ครับ
ตัวเลขแตกเลย
ตัววิ่งหากับเจ็ดนี่เป็นเขาเลขคำนวณบ่ครับ
มันเป็นเป็นสูตร
โอ้เป็นสูตร
เป็นสูตรของ
เลขสูตรอยู่แต่ว่าแม่เลาบ่ยอมเปิดเผยเดะ
โอ้เลขสูตร
ย้านเซียนนาดีมาลอยเอาสูตรคุณแม่ก็ดายบ่ให้
โอ้ ย่านย่านเซียนนาดีเอาสูตรไปเฮ็ดบ่
แม่น ย้านเซียนนาดีมาลอยเอาสูตรบ่เอาดอกแม่
เฮ็ดแล้วดีก็ออกตัวแห้งเนาะ
โอ้
อยากได้แต่เลขนั่นล่ะ
ตอนที่ ตอนนั้นเนาะบ่แม่นที่ว่ามันเป็นสูตรเพราะหยังเพราะว่าหนึ่งมันจะไปเกี่ยวกับความฝัน
โอ้ ถ้าเราเฮ็ดมาแล้วมันเกี่ยวกับความฝันติแม่
อืม
แม่นความฝัน
ก็ถือว่า
ความฝันนี่คือว่าได้ฝันได้ห้าศูนย์
อืม
สำหรับงวดนี้แม่นบ่
สำหรับงวดนี้
เอ้า
บัดนี้ก็เลย
บัดนี้
ก็เลยบอกว่าอย่าไปเว้าว่าเรื่องที่ว่าได้ห้าศูนย์
ครับ
เอาเจ็ดนั้นมาใส่ว่าซั้น
โอ้ ให้เอาเจ็ดมาใส่
อืม
มันเลยตรงกับเลขสูตร
ครับอืม
นั่นล่ะ
สูตร
โอ้ยสี่กับเจ็ดตัวเดียวกันเนาะครับที่สี่กับเจ็ด
ฮ้วยบ่แม่นผู้ใดว่าสี่กับเจ็ดตัวเดียวกันบ่
โอ้เบาแหลม
บ่บ่เป็นตัว
แหลม
นี่แหล้ว
เออ
เดียวกันเดะถ้าบ่เป็นสี่
บ่แม่นอยู่
บ่ซั้นครูก็ว่าสี่กับเจ็ด
ถ้าสี่กับหนึ่ง
เออ
ตัวเดียวกันตั่ว
เขาสิเป็นตัวเดียวกันเดะ
แม่นอยู่
อืม
<laughs> เว้ากันเว้าแหลม
โอ้
เอาตัวแถมบ่เลข
เอาอยู่แม่
เอาเป็นตัวกันแม่
ตัวกัน
เอาตัวกัน
ตัวกัน
ครับ
ตัวกัน
เป็นตัวกันคือเจ็ดเจ็ดเก้าตัวกันตัวเดียว
เออเลข
อากัน
เลยเดะ
โอ
ไว้ได้ไหม
ตัวเดีย้วเจ็ดเจ็ดเก้าตัวกันบ่
ย
เจ็ดเจ็ดเก้า
เลขสามตัวเนาะ
ว่าติ
บ่แม่นมักเลขมันแม่นเด้ของสุดใจมันมันบอกอีพ่อไปซื้อแน่นเจ็ดเก้าว่าซั่นอันนี้เพิ่นให้
เจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้า
อืม
ตัวใดก็
เจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดเก้า
นั่นก็เจ็ดเก้าคือเก่าตัวนั้น
อืม
เจ็ดเจ็ดเก้าเป็นตัวกัน
ครับ ครับแม่
ครับ
เป็นตัวกันแล้วก็เป็นตัวที่เด็ดคือกัน
ตัวเป็นตาย้านคือกันติ
อืม
เด็ดคือกัน
อืม
แต่ว่าคือเลขตัวนี้ให้ซอยเท่านั้น
ครับโอ้เลขบ่หลายหางเนาะ
แม่นเลขมันบ่หลายหาง
สองหางหนึ่ง สามหาง
ตัวเดียวคือให้ซอย
แม่ผม เอาฉายาเลยบ่หรือเอาจั่งใดครับฉายาของแม่
โอ้ย
เอาแม่รถแม่หยังว่าไป
บ่ออกนามดอก
แม่ค้ำมาซื้อดอก
แม่ แม่คำสีดาว่าจั่งซี้บ่
แม่น
เออแม่คำสีดา
ยามมาจั่งค่อยง่ายเนาะ
อืม
จ้ะอัน
เด้อขออนุญาตแม่คำสีดาเอาฉายาคุณแม่นี่ล่ะมา
แต่ว่าเลขอยู่นี่บ่เคยกลับเดะ
สีซอยสีรอยได้ไว้
โอ้เลข
เขาตรง
เออเออฟังแม่เพิ่นเว้าเลขบ่เคยกลับเดะ
บ่เคยบ่เคยกลับ
ๆครับ
เลขอยู่นี่บ่เคยกลับ
มีแต่เข้าตรงๆ
อืม
สิบอกตรงตรงตอนได้ เออ เคยเว้ากับเพิ่นนี่
ครับ
ว่าตอนที่ ตอนที่จุดที่แรกที่แรกอะมันได้เก้าศูนย์ศูนย์บ่
ครับ
มันเลขมันเลยออกศูนย์ศูนย์ไปจุดเที่ยวเที่ยวที่สองน่ะเว้ากับแกเลยเพราะว่าแกมาบนให้เลขลาวเข้า
อืม
แม่นเข้าอีหลีเนาะแม่เนาะ
เลาบนให้เลขลาวเข้าก็เลยเว้ากับเลาว่าบ่ต้องไปซื้อเลขลาว
อืม
เนี่ยครับถือไว้นะครับถือโซ่ครับเอาให้แม่บรรยายไปนำนะครับพี่น้อง
ซื้อเลขไทยติอืม
บัดนี้
แคปหน้าจอไปพร้อม
บ่ให้ซื้อบ่ให้ซื้อเลขลาวบ่ต้องซื้อดอกเลขลาวเลยว่าไปซื้อสามเจ็ดเจ็ดที่เลขธูปแม่จุดเลยว่าจั่งซี้
เอาพี่น้อง เอฟ ซีเบิ่งกันเอาเด้อ
โอ้ผมก็เป็นนำ
ถูกก็เลย
<coughs> ผม <coughs> คิดนำว่าซั้นป๊าดเลขมันมาแม่นแท้
บัดนี้มันก็เลย
หาแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง
มันก็เลย เพราะว่าเลขธูปก็แตกคือกันเดะสามเจ็ดเจ็ด
ครับ
แตกแบบนี้คือกันเดะ
อืม
ครับ
แตกแบบตัวนี้ล่ะ
ครับ
ตัวที่ไอ้เนี่ยแหละ
ห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์
ครับสี่ห้าศูนย์
แต่ว่าว่าให้จั่งใดก็ให้เถียงแหน่เด้อ
แตก นี่
บ่แม่นเลื่อนคูเลื่อนคายดอก
ครับ
มันเป็นหกเดะผมเขา
โอ้
ผม
อันนี้
โอ้บ่บ่บ่ไอ้เบิ่งไกลเสีย
แม่นบ่
ครับเบิ่งเบิ่งรูปไหมนี่นี่นี่
อัน อันอันนี้อันนี้แล้วแต่เด้อ
เดี๋ยวเบิ่งมันเป็นเลขศูนย์ด้วย
บ่ได้ว่า
ครับครับเป็นเลขศูนย์
บ่ได้ว่าหยัง
แม่นบ่
อ๋อพี่น้องเอฟซี
บ่ที่แรก
เพิ่น
เพราะว่าคน
คือมันมัก
เฮ็ดนั่นล่ะ
คนที่จุดน่ะ
ครับ
คือธูปมันแตก
อืม มันเลยไปงอไปจั่งซั้นติแม่
อ๋อแม่
แม่นธูปแตกคักคัก
แม่ครับสีดาได้พี่น้องเด้อนี่อ๋อสี่ห้า
ให้มาเบิ่ง
เห็นบ่ห
ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์
้อยถูกแตกคุณยักษ์
โอ้มันแตกจั่งซี้
กันไว้เจ็ด
เออ
โอ
เจ็ด
ผมก็คิด
้
เก้าพี่น้อง
ว่าหกนั่นแหละ แตก
แต่ว่าเลขตัวนี้
เจ็ดเจ็ดเก้า
อืม
คนซื้อจนบ่มีหม้องซื้อแล้วเด้อ
เน้นห้าศูนย์
ครับแม่
ครับ
เขาเจ้าซื้อหลายแล้ว
โอ้ครับ
ซื้อคักพร้อม
อืม
เขาเจ้าซื้อคักพร้อม
บ่อั้นดอกแม่เลขตัวนี้ได้เงินอยู่ดอก
แม่น
ครับ
ซื้อก็ซื้อ
ไปพ้อลอตเตอรี่อยู่คำสีดานี่ก็สิหยิบ
อันนี้มันก็เป็นแค่แนวทางเนาะเลข
ครับ
ครับ
ตัวนี้
แม่ครับ
ผมครับผมครับผมเป็นเชียร์แนวทาง
เป็นแค่แนวทาง
ครับ
เอากัน
คนหมุนอยู่บางกอก คนบอกอยู่คำสีดา
ครับ ครับนี่ล่ะเปิดตัวงวด
<laughs>
ส่ง YouTube เบิ่งได้ทั่วโลกเด้อพี่น้องครับบ่าวแหลม
แรก แม่คำสีดานะครับ
อืม
พารวย
ฉายาของคุณแม่
คน
เอา
นะครับ
หมุนอยู่บางกอก คนบอกที่คำสีดาบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด
ครับผม
เอาคันโชคคันมันก็จะมาพ้อกันอีกเนาะแม่เนาะอ๋อ
ปกติแล้วนี่
โอ้สวยพี่น้อง
อืม
ถือใจบ่าวแหลม
ขอไว้สิบงวดเดะ
ฮะ
ฮะ
แต่ว่า
ขอไปสิบงวด
ขอไว้สิบงวดเดะ
สิบงวด
อันนี้เป็นงวดที่ห้า
โอ้งวดที่
งวดที่ห้าโอ
โอ้งวดที่ห้าติ้แม่
งวดที่ห้า
ตั้งแต่เขามาเลยงวดที่ห้า
ป๊า
แม่น
ดเอ้า
โอ้โห
เป็นงวดที่ห้า
เพิ่นขอไว้เพิ่นขอไว้สิบงวดแสดงว่าเหลืออีกห้างวด
บ่าวแหลม
เหลือหางวดอยู่
ครับเรามาตามให้ เอฟ ซี
อ่าหัวตะเขางวด
ครับ
แต่แต่ว่าเลขธูปน่ะจุดคือมันเป็นแบบนี้
นี้ ครับ
คือเป็นจั่งซี้ แล้วมันก็ตรงกับความฝันพร้อม
ครับ
อืม
เป็นตรงกับความฝันเดะเนี่ย
ครับแม่
ครับ
บัดนี้แม่ฝันว่าจั่งใดก่อแม่ <coughs>
ฝันว่าโอ้ยจะเป็นจมดูเนาะว่าซั่นว่ามันสิออกอยู่ดอกว่าซั่นว่า
อืม
คันออกมันก็สิออกห้าศูนย์เออ
อ๋อ
อืม
ครับ
บัดนี้คืนที่สองเลยมาฝันว่าสิออกห้าศูนย์จั่งใดก็เติมเจ็ดเข้าไปเถอะแม่ว่าซั่นว่า
อืม
อืม
มาเคยเห็นอยู่บ่เลขตัวเก่าว่าซั่นเลขตัวเก่าเคยออกเดะก็เลยคิดว่ามันสิเป็นบ่แม่นมันสิเป็นเจ็ดเจ็ดเก้า
ครับ
เพราะว่าสามเจ็ดเจ็ดมันออกไปแล้วเดะ
อืม ครับ
มันต้องเป็นเจ็ดเจ็ดเก้า
ครับ
เอาฟังไว้พี่น้อง
อืม
เลขมันสิมีมันสิมีแค่นี้
ตัวที่ มันมีตัวกันของคุณแม่ก็คือเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะแม่เนาะ
อันเจ็ดเจ็ดเก้านี่ผมจำได้เจ็ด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 
มีมีแค่นี้
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
มันออกเจ็ด
จำได้ว่างวดเมื่อหัน
จำได้จำได้
ออกเจ็ดห้าตัวเก้าตัวหนึ่ง
อาจจะออกตัวนี้
<laughs> เออ
ปีใดเนาะ
เออ
แต่ว่าเลขตัวที่ตัวที่
ปีหก หกห้าบ่
กลายเป็นก้อนนี่นั่นละเออ
ที่ว่าแม่ให้ซอยเห็นบ่
ครับ
ครับ
มันสิเป็นตัวนี้
โอ
ที่ให้ซอยนี่
้ ครับ
อืม
ครับ
เจ็ดห้าศูนย์
แต่ว่าซุมนี้เดี๋ยวแต่สิไปซอย แต่ว่าตัวนี้ให้ซอย
ครับ
อืม
ตัวนี้อัดไปสามตัว
ครับแม่
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ให้ซอยให้ซอยสองตัว
เอาเว้าแหลมฝากวงกลม
ครับเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์
วงกลมมาอีกเด้อก็คือตัวเน้นของแม่เลขสามตัวสี่ห้าศูนย์
นี่เนาะ
ตัวนี้คือเป็น
อืม
วงกลมงามเด้อ
นี่วะ
อืม
แม่น
ตัวนี้ตัวนี้คือให้เป็นตัวเรียน
นี่ล่ะตัวเน้นของแม่
แต่ว่า
<laughs> งามสุดเลยพี่น้อง
ตัวนี้
เออ
ว่าจะซอยก็คือให้ซอยตัวนี้
เอา ครับอยากอยากให้พี่น้องเราเข้าใจนำ
ครับครับ
โอ้ให้ซอย
เนาะ
นี่
ตัวนี้
ครับผม
ห้า
ครับพี่น้อง
ตัวนี้คือให้ซอยตัวนี้เนาะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ตัวเด่นตัวเน้นเด้องมวงกลมม่นๆพี่น้องเบิ่งเห็น
ครับ
เนี่ย
ม่นๆเด้อ
ตัวนี้คือให้ซอยเนาะเนี่ยเนาะ
ครับตัวนี้ก็คือครับพี่น้องกลับนำ
เอามาตามงวดแรกก็ขอให้แตกขอ
คือซอยไปแล้วเนาะ
เอา
ให้ปังเด้อแม่เด้อ
ครับปังปัง
ครับขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ
เอาเอา
เอาขอบคุณหลายๆครับ
แม่
แต่ว่าตัวนี้ก็บ่แม่นธรรมดาเด้อ
ผม
ครับ
อืม
อืม
บ่แม่นธรรมดาคือกันนะ
เจ็ดเจ็ดเก้าหรือแม่
แม่น
ครับ
แต่ว่าตัวนี้น่ะคือเป็นตัวเด่นของแม่
ครับ
ครับ
แต่ว่าคนซื้อก็ซื้อหลาย
อืม
เจ้าของก็ซื้อกัน
เอาขอบคุณหลายๆเด้อครับแม่เด้อขอให้ปังๆ
อ่ะผมขอบคุณครับผม
ครับครับจะได้มา
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับ
หาแม่อีกเอาส
อ่ะ
ผม
ขอบคุณค่
าธุ
ครับ
ะ
อืม
ผม
เอาให้
ฝากกด
ครับผม
แตก
ไลค์กดแชร์กด
ครับขอบคุณ
งวดแรก
ติดตาม
ขอบคุณ
ก็ได้
สำหรับคลิปนี้
หลาย
มาตาม
สวัสดีครับผม
เอาสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับเด้อสุขๆมันๆกันนะครับ
ๆครับ อ่ะสวัสดีพี่น้องเอฟ ซี กันทุกผู้ทุกคนครับผม
บ่รู้ว่าจั่งใดเนาะ